แทบทิ้งไป ไม่ลืมไปควงกับใครต่อใคร กลับมาหาบอกว่าหวัง ดี อมพระอมชีอมฤาษีมาพูดมาคนน้องไม่มีวันหลงเชื่อน้ำมนต์ของคนโลเล อย่างพี่ โอนเอียงเอียงเลื่อนเหมือนไม้
สวัสดีครับ วันนี้บอยไม่ดื่มค่ะ <laughs> วันนี้ไม่ดื่มค่ะ พอไม่ดื่มเสียงใส <laughs> ไม่ได้ดื่ม
ไม่จริงจังเธออย่าเอ่ยลอยลอย
เดี๋ยวฟังเพลงเพื่อนๆฟังเพลงแล้วก็รอ FC แป๊บหนึ่งนะรอ FC แป๊บหนึ่ง นะครับ รอ FC นิดหนึ่ง เอาสัก100 คนก็พอไม่ต้องเยอะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ไม่เอ่ยยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะเพราะว่า ขับรถอยู่คงจะ อ่านลำบากนะฮะคงจะอ่านลำบากต้องขอโทษด้วย สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ66แล้วถึง100ก่อนเนาะ <laughs> ไม่ต้องรอก็ได้นะพูดไปเดี๋ยวเสียเวลาเพราะว่า กำลัง เดินทาง กลับบ้าน นะครับนะก็อย่างนี้ครับมีหลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่า ของส่งให้หรือยังส่งให้หรือยังยังไม่ได้ส่งให้ใครนะครับ เพราะว่า ป่านี้ยังแพ็คไม่เสร็จเลยนะยอดเที่ยวนี้นะเข้ามาถล่มทลายมากนะถล่มทลาย นะครับแล้วก็มันก็ไม่มีแล้วนะเมื่อเช้าผมก็ไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้วว่า <coughs> ใครที่ยังไม่ได้นะให้ทักกลับมานะหลายคนไม่ทักกลับมาผมบอกให้ทักกลับมาภายใน1 ชั่วโมงทีเพราะว่าเหรียญมันเหลือจำนวนจำกัดนะครับท่านไม่ทักกลับมาแต่คนที่ทักกลับมาผมตอบกลับหมดนะในราคาเดิมที่ผมว่านะ 1,200 บาท <coughs> จนทักกลับมาช้ามากก็โอเคผมเข้าใจนะบางทีคุณอาจจะทำงานหรืออะไรเนี่ยบางคนทักไป แล้วไม่ตอบไม่หือไม่อืออ่านด้วยนะ ผมบล็อกเฟซเลยเพราะว่าเสียเวลาครับเพื่อนแบบนี้ผมไม่ชอบนะครับ ทักไป ก็ผมลงว่าคุณก็ลงมาบอกว่า <coughs> เนี่ยครับผมขอด้วยนะครับขอด้วยขอเลขบัญชีครับนะผมก็ให้เลขบัญชีไป นะให้ไปแต่พอทักไปปุ๊บคุณก็อ่านแล้วก็ไม่ตอบไม่หือไม่อือนะตามราคาที่ผมแจ้งไป 1,200 บาทก็ผมก็บล็อกไปเรียบร้อยครับก็จำนวนเป็น10คนอยู่นะเพราะ ผมรู้สึกว่า คนกลุ่มนี้มันเหมือนเข้ามาพูดเล่นๆนะทำพูดเล่นๆนะอยากจะมีชื่ออยู่หน้าเฟซผมก็เลยบล็อกไปเลยนะครับต้องบอกให้ทราบ นะผมเอาของมาแบ่งนะครับผมพูดอะไรแล้วก็ต้องทำนะไม่ใช่ <coughs> พูดไปแล้วก็ เอ้ยรับปากเสร็จแล้วก็ไม่หือไม่อือไม่อะไรเลยก็เลยบล็อกไปนะครับก็ไม่มีอะไรตามนี้นะครับก็คือว่าของยังไม่ได้จัดส่งนะครับยังแพ็คไม่เสร็จนะเดี๋ยวแพ็คเสร็จเนี่ยจะรีบจัดส่งให้เร็วที่สุดเลยนะฮะจัดส่งให้เร็วที่สุดเลย นะครับอดใจรอนิดนึงนะครับแต่บางคนเนี่ยนะบางคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้ๆแบบเมื่อเช้าเนี่ยก็มีเฮีย นะแกชื่อเฮียชื่อเล่นแกชื่อเฮียป๋องนะ หรือว่าคุณอภิวิทย์เนี่ย แกอยู่ไม่ไกลนะแกก็เลยให้ลูกน้องเนี่ย มาเอาเองที่บ้านนะครับมาเอาเองที่บ้านก็แต่ก็มาก็ต้องรักษาระยะห่างนะครับรักษาระยะห่างนะมารับของกับผมเลยนะครับก็ต้องขอบคุณเฮียนิดนึงที่ว่า <coughs> ทำให้ ได้รับของเร็วขึ้นนะทำให้ได้รับของเร็วขึ้น นะครับถ้ารอส่งช่วงนี้ก็อาจจะช้านิดนึงนะก็บอกก่อน นะแต่จริงๆผมก็ไม่อยากจะ ช่วงนี้ไม่อยากจะพบกับใครนะมันเสี่ยงนะทุกคน <coughs> มีโอกาสเสี่ยงดังนั้นนะก็ถ้าไม่นั่นไม่รีบก็รออยู่ที่บ้านหน่อยแล้วกันนะแต่ประเภทอยู่ไกลๆไม่ต้องขับรถมาแล้วนะครับ <laughs> เสียเวลา นะครับ ก็ตามนั้นไปนะครับแล้วก็พูดให้มันชัดเจน <coughs> นะแล้วก็ตะกี้ลงเหรียญพ่อทบกับสาริกามีคนอยากได้เยอะครับอยากได้เยอะ สาริกานี่ก็ปลุกเสกมาเป็น10 ครั้งนะแต่ว่าไม่ถึง108 ครั้งแล้วนะครับ ปลุกเสกมาเป็น10 ครั้งนะตอนนั้น ทำเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ประวัตินะฮะ อาจจะไม่รู้ประวัติผมตอนนั้นนะผมมีผงสาริกาของหลวงพ่อสนิทวัดลำบลอยเนี่ย นะครึ่งกระป๋องโอวัลติน <coughs> นะครึ่ง กระป๋องโอวัลตินใหญ่นะแต่ว่ามันก็มีผสมผงอย่างอื่นหลายๆอย่างนะซึ่ง ชุดเนี่ยคือของ หลวงพ่อสนิทเนี่ยให้สาริกาตัวที่ท่านสร้างตัวเป็นแสนเนี่ยมันหักๆนะหักๆแกก็ให้เสือชาญมาเนี่ยนะให้เสือชาญแกเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกกับผมนะ ให้มาพี่ชาญแกบอกว่าให้มาเป็นกำมือเลยที่มันหักอ่ะเพราะมันจำหน่ายไม่ได้สมัยก่อนตัวนึงก็ไม่กี่บาทนะหลัก10 บาทนะหลักอะไรไม่กี่ตังค์พี่ชาญบอกหลวงพ่อให้มาเป็นกำ ผมก็เขาบอกผมไม่รู้ไปทำอะไรผมก็เลยตำใส่เก็บเอาไว้เลยตำเก็บเอาไว้ นะแกก็อยู่ในกระป๋องโอวัลตินเนี่ยแล้วแกก็ไปหามีผงไปเอาอะไรผงที่ไหนไม่รู้โอ้โหเยอะแยะนะแกก็ตั้งตำ นะพี่ชาญแกก็เป็นคนที่ชอบไสยศาสตร์เหมือนกันเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกับผมอะนะเป็นศิษย์อาจารย์ตุ๋ยหลวงพ่อคงหลวงพ่ออะไรเนี่ยมาเป็นแต่แกอายุมากกว่าผมหนึ่งรอบนะครับแต่ก็เราคบกันแบบสนิทนะครับ แกก็เลยทีหลังผงตรงนี้แกก็บอก เขาเรียกผมเสี่ยเซี๊ยก็บอกเสี่ยเซี๊ยผมก็ไม่ได้ใช้อะไรผมให้เสี่ยเซี๊ยไปเลยแล้วกัน <coughs> นะแล้วชุดผมพี่ชาเนี่ยก็เอาไปปลุกเสกนะเฉพาะผงเนี่ยนะปลุกเสกหลายสิบครั้งนะฮะหลายสิบครั้งนะแล้วก็ตอนที่มาอยู่ผมมาเป็นยังเป็น ยังไม่ได้ทำสาริกาเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็นนะเวลาผมนำไปปลุกเสกนะผมก็จะมีกระป๋องใบนี้เนี่ยใบผมก็สายสิญจน์พันนะผมเปิดฝากระป๋อง แล้วก็สายสิญจน์เนี่ยแย่เข้าไปในผงนั่นนะครับแล้วก็พันรอบรอบกระป๋องผมว่าเอาไปปลุกเสกอีก เป็น10 ครั้งตอนที่ยังไม่ได้เป็นองค์สาริกากับลูกอมนะครับ จนวันหนึ่งท่านอาจารย์นพดลวัดยางค้อเนี่ยจังหวัดชุมพรเนี่ยท่านโทรมาหาผมจะเล่าให้ฟังก่อนบางคนอาจจะไม่รู้ประวัติ ท่านโทรมาหาผมแกบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยช่วย หาเงินสร้างหลังคาโบสถ์วัดยางค้อให้หน่อยเพราะตอนนั้นโบสถ์กำลังสร้างใหม่นะครับ <coughs> นะแกก็โทรมาหาผมทั้งผมก็ยังไม่รู้จักกับท่านหรอกครับ นะแต่ผมก็เลยไปหาท่านแล้วก็ตกลงว่าสร้างให้ท่านนะสร้างให้ท่านตอนนั้นเอามาให้บูชานะให้คนจองเนี่ยตัวละ 1,000 บาทนะตัวละ 1,000 บาทนะที่ผมลงไปตะกี้นะที่เป็นสี่เหลี่ยมนะตัวละ 1,000 บาทจะว่าด้วยเหตุผลกลใดไม่รู้นะสาริกาชุดนี้ปั๊มออกมาเนี่ยได้ 1,111 ตัวพอดีเป๊ะๆเลยนะพอดีเป๊ะๆนะ 1,111 ตัวตัวปฐมฤกษ์เนี่ย นะเพื่อนผมเนี่ย พรรคพวกผมเนี่ยชื่อป๊อปอาทิตย์เนี่ยป๊อปอาทิตย์เนี่ยอยู่สุพรรณแกประมูลไป คนแรกเลยนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 55,000 บาทนะครับประมูลเป็นองค์ปฐมฤกษ์นะประมูลไป 55,000 บาทแล้วนอกนั้นผมก็ให้เขาเช่าตัวละ 1,000 บาท 1,000 บาทจนได้เงินเนี่ยทั้งลูกอมด้วยนะได้เงินไปถวายอาจารย์วัดยางค้อนะเกือบ 600,000นะไปถวายให้อาจารย์ที่วัดยางค้อชุมพรเนี่ย นะไปทำหลังคานะได้เงินไปร่วม 600,000 บาทนะครับก็ชุดนี้ก็เลยเป็นตำนานของว่าทำไมสาริกาเขียนว่าสาริกาวัดยางค้อนะเป็นผงสาริกาของพ่อสนิทวัดลำบลอยนะ พอปั้นเป็นองค์เป็นพระเสร็จผมก็นำไปปลุกเสกนะหลายครั้งนะหลวงพ่อช้างก็เคยเสกนะครับหลวงพ่อช้างผมเคยเอาไปท่านเสกไปตอนดึกๆเลยตอนนั้นเบียร์หลังศาลเนี่ยเป็นคนพาไป นะดึกแล้วท่านโอ้โหจัดพิธีให้เลยนะครับ เสกให้อาจารย์ดิเลกเสกแล้วก็ไปอาจารย์เก่งวัดเขาตูมนะแล้วก็ผมก็ไปนำเข้าพุทธาภิเษกเนี่ยอีกหลายครั้งนะฮะหลายครั้งแต่ว่าเที่ยวเนี่ยผมไม่ได้จดเอาไว้นะครับเพราะผมไม่ได้จดไว้เพราะจะต้องรีบเอาเงินเนี่ยไปถวายวัดนะครับก็ต้องรีบทำแล้วก็จำหน่ายไปนะครับปัจจุบันเนี่ยบอกตรงๆนะครับสาริกาเหลืออยู่ที่ผมเนี่ยประมาณ100 กว่าตัวนะ100 กว่าตัวตอนนั้นจำหน่ายไปหมดแล้วก็ผมก็มี คนมาเช่าเยอะนะแม้กระทั่งเซียนใหญ่เลิศสุพรรณเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จัก <coughs> นะเลิศสุพรรณก็สนิทแต่ผมก็โทรมาขอแบ่งผมไปนะจนราคาหลังสุดเนี่ยนะหลังสุดเมื่อหลายปีก่อนนู้นนะครับแบ่งไปตัวองค์หนึ่งเนี่ยสาริกาเนี่ยตัวละ 6,000 นะตัวละ 6,000 ไม่มีโกหกเลยนะครับ ตัวละ 6,000 บาทคนแย่งกันนี่ปึ๊บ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 นะส่วนลูกอมนะ ตอนนั้นให้เช่าลูก ไม่รู้ตอนเปิดใหม่ๆลูกเท่าไหร่ไม่รู้สี่จำไม่ได้จริง500หรือเท่าไหร่ใครจำได้ช่วยย้อนอดีตนะแต่พอตอนแพงเนี่ยมีคนมาเช่าผมลูกละ 3,000 บาทนะผมก็แบ่งให้ไปนะปัจจุบันลูกอม ยังเหลืออยู่ประมาณนะ200ลูก200ลูกไม่ใช่นะผมเก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้นะ <coughs> ส่วนเรื่องประสบการณ์เมตตาขนาดไหนไปถามจิมมี่ลานโพได้นะฮะจิมมี่ลานโพหรือว่าเฮียทิท่าประจันนะเฮียทิแกได้ไปปุ๊บนะเฮียทิท่าประจันหลายคนอาจจะรู้จักนะครับแกขับรถออกจากบ้านแกเอาสาริกาผมเนี่ย ไปเลี่ยมทองแล้วแกบอกวันนั้นแกขับรถออกจากบ้านแกบอกมีนกนะบินตามแกมาตลอดเลยแกบอกแกก็ไม่รู้ว่านกอะไรนะฮะไม่รู้ นะแกยังถ่ายรูปให้ผมดูเสียดายรูปผมมันไม่มีซะแล้วนะครับ ในเฮียทิแกขับบอกก็เนี่ยผมพกสาริกาของเฮียเซี๊ยวัดหนังมาเนี่ยนะนกมันบินตามแกตั้งแต่แกขึ้นรถขับรถออกจากบ้านนะตามมาตลอดทางเลยนะแกเปิดกระจกให้มันไปมันก็ไม่ไปแกว่างั้นนะว่างั้น ถ้าเฮียคลิปยังมีคลิปเก่าๆหรือใครมีคลิปเก่าๆนี้ช่วยมาลงหน่อยก็ดีนะแกเฮียทิท่าประจันนะ แกบอกนกบอกนกมันบินตามแกก็บอกโอ้โหสาริกาของเซียนี่สุดยอดก็ไม่สุดยอดอะไรผงสาริกาของหลวงพ่อสนิทวัดลำลอยที่เป็นตัวทั้งตัวนะครับเป็นตัวทั้งตัวที่มาเอามาบดเนี่ยเป็นกำมือนะครับ แล้วก็ส่วนจิมมี่ท่าจิมมี่ลานโพเนี่ย จู่ๆนกพิราบบินเข้าไปในบ้านในห้องแกทุกวันทุกวันทุกวันแกยังลงเฟซอยู่เลยตอนนั้นว่า <coughs> แม่สาริกาของเฮียเซียเนี่ยเจ๋งว่ะจู่ๆนกพิราบแล้วก็บินเข้าไปในห้องแกจิมมี่บอกไล่มันก็ไม่ไปด้วยจิมมี่ไม่ใครรู้จักจิมมี่ไปถามจิมมี่ก็ได้ จิมมี่ลานโพนะบอกผมให้มันไปมันก็ไม่ไปนะทีแรกไม่ได้ให้ข้าวปลามันกินมันก็ไม่ไปฮะมันก็พยายามเข้ามาในห้องสุดท้ายจิมมี่ก็เลยเอามาเลี้ยงนะก็เลยเปิดให้อาหารมันนะนี่คือประสบการณ์เมตตามหานิยมนะส่วนคนได้ไปแล้วเนี่ยผมบอกโทรมาบอกผมว่าค้าขายดีมากนะครับค้าขายดีมาก นะก็ไม่เชื่อก็ ไปถามจิมมี่ดูถามคนที่ผมเล่าให้ฟังอันนี้ไม่มีการเตรียมกันนะครับนะผมไม่สามารถไปบังคับคนกลุ่มนี้ ให้มาเป็น เขาเรียกว่าไง มาให้การเท็จอย่างเงี้ย เขาเรียกเนี่ยผมไม่สามารถไปจ้างคนกลุ่มเนี้ยมาบอกให้มึงพูดให้กูหน่อยนะแล้วนิสัยผมก็ไม่มีนะครับผมไม่มีทำแบบนี้นะพอเขามีประสบการณ์เขาเล่าให้ผมฟังเองนะครับ โอเคเราจบเรื่องนกสาลิกานะครับส่วน เหรียญ หนุมาน8กรแผงฤทธิ์แต่เพื่อนเข้าไป ดูในกลุ่มหลวงพ่อประเทืองเด่นเคาะเข้าไปในกลุ่มหลวงพ่อประเทืองนะครับมีคนบอกว่า <coughs> เดี๋ยวจะหาผมโม้นะแกบอกว่าควรจะแกบอกแกมีประสบการณ์ด้านปืนนะลองคลิกเข้าไปดูนะกลุ่มหลวงพ่อประเทืองแล้วไปถามประสบการณ์แกเองแล้วกันว่ายังไงแกบอกแกแขวนเหรียญเนี่ยแกมีประสบการณ์ด้านปืนมานะเพิ่งลงเมื่อวานหรือวันนี้เองนะครับเนี่ยผมเล่าให้ฟังจริงๆผมไม่อยากเล่าหรอกนะ เล่าเดี๋ยวหาว่าโม้นะครับแต่ว่าเวลาแต่ถ้าเราพูดเรื่องจริงเราไม่กลัวนะฮะ นะเราคนที่ผมพูดถึงนี่บางคนผมก็ไม่รู้จักแต่ส่วนเฮียทิเนี่ยผมไม่สามารถบอกเฮ้ยเฮียทิช่วยผมหน่อยนะเสียศักดิ์ศรีครับถ้าไปขอร้องให้เขาให้ใครมาช่วยแบบนี้ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง นะครับโอเคก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะหลวงพ่อประเทืองท่านเก่งทาง คงกระพันมหาอุดนะครับส่วนหลวงพ่อสนิทท่านเก่งทุกอย่างนะแต่สาริกาของท่านนะครับสุดยอดนะสาริกาของท่าน นะฮะ เมื่อตะกี้นี้ยังมีคนทักมาพัก FC ผมแหละยังขอซื้อผมอยู่นะแสนกว่าบาทแต่ผมก็ไม่ได้ขายตัวเจ๋งๆของผมนะ ตอนนั้นน่ะผมมีเอา ไอ้เนี่ยเม็ดไอ้แร่เพชรหน้าทั่งพ่อสนิทแกให้ผมมา กระปุกหนึ่งอ่ะเพชรหน้าทั่งอ่ะผมว่ามาตำนะเพชรหน้าทั่งหลวงพ่อสนิทให้กับผมเองเลยนะ ผมมาตำแล้วก็ใส่ไปในผงสาลิกานะพร้อมด้วยไอ้เม็ดตาเต่าเนี่ย เม็ดแร่ของพ่อสนิทนะไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่แร่หน้าทั่งนะ คล้ายๆพลอยอ่ะให้ผมอีกหนึ่งกระปุกนะให้พี่ชาญมาหนึ่งกระปุกพี่ชาญก็มอบให้ผมมาพร้อมกันผมก็มายัดใส่สาลิกาทุกตัวนะครับทุกองค์แล้วก็ลูกอมทุกองค์นะนอกจากนั้นแล้ว นะ ไปดูคลิปย้อนหลังนะถ้าคลิปยังอยู่นะผมเอากิ่งเพชรกับหลวงพ่อทบนะฮะกิ่งเพชรกับหลวงพ่อทบอ่ะนะตะไบใส่ลงไปอีกหนึ่งองค์นะครับตะไบนะตอนนั้นไปทำที่บ้านอาจารย์ถึงเอากิ่งเพชรกับเนี่ย หลวงพ่อทบอ่ะใครรู้จักไหมกิ่งเพชรกับหลวงพ่อทบอ่ะนะเอาหนึ่งองค์เนี่ยตะไบ นะให้ลูกศิษย์อาจารย์ถึงตะไบจนหมดแล้วก็ผสมลงไปในเนื้อ ผงตรงนี้แล้วก็ยังมีผงพุทธคุณของอาจารย์ถึงที่แกทำหรือแกไปได้มาจากไหนเนี่ยอีกเยอะแยะผสมลงไปนะ แล้วก็น้ำ <coughs> ที่มาผสมนะฮะน้ำที่มาผสม ในสาลิกาตรงนี้นะครับเพื่อนๆฟังนะฮะน้ำที่มาผสมไม่มีน้ำเปล่าแม้แต่หยดเดียวนะครับไม่มีน้ำเปล่าแม้แต่หยดเดียวแต่ใช้น้ำมนต์108พิธีนะที่ผมไปงานปลุกเสกมาเนี่ยทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าวัดไหนวัดไหนตอนที่เอาหนุมานไปเสกก็ดีนะฮะหรือว่า เอาพระอะไรไปเสกอะไรเนี่ยนะ ในงานพุทธาภิเษกมันจะมีน้ำมนต์นะครับมันจะมีน้ำมนต์ผมตักน้ำมนต์มานะแทบทุกวัดนะบางทีก็ไปกราบนะสมัยก่อนหลวงปู่ทวดก็เคยไปอะไรหลายๆที่นะอาจารย์แดงวัดศรีมหาโพธิ์อะไรเนี่ยผมก็ไปตักน้ำมนต์มาใส่อยู่ในบาตรน้ำมนต์ผมเนี่ยซึ่งในบาตรน้ำมนต์ผมเนี่ยมีน้ำมนต์เนี่ยเกิน108วัดนะผมว่าเกิน108วัดนะครับเอามา ผสมกับผงสาลิกานี้นะผสมกับผงสาลิกานี้มาทำเป็นสาลิกาไม่ใช่น้ำเปล่าแม้แต่หยดเดียวก็ไม่เอานะน้ำเปล่าตามน้ำก๊อกน้ำประปาน้ำอะไรไม่มีนะครับไม่มีแม้แต่หยดเดียวนะเป็นน้ำมนต์ล้วนๆนะ น้ำมนต์ล้วนๆที่อยู่ในบาตรถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนรอผมแป๊บนึงอย่าเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งวางเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบาตรน้ำมนต์ นะพอดีผมถึงออฟฟิศแล้วนะสักครู่นะครับ ไหนๆไลฟ์ก็ติดตามแป๊บเดียวเลยนะครับ จอดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดู สักครู่นะครับ มาแล้วก็ดูเลย พอดีขับรถมาจอดหน้าบ้านพอดี นะ ถ้าหลุดยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะแต่ไม่น่าหลุดนะ <coughs> จอดรถก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงแป๊บนึง พอดีถึงออฟฟิศพอดี ถึงออฟฟิศวันนี้ยังไม่มืดนะยังไม่มืดก็ บางคนก็เคยเห็นแล้วบางคนก็ยังไม่เคยเห็น นี่นะ ออฟฟิศผมนี่รถผมทั้งนั้นนะเนี่ยตั้งแต่คันนี้ กระบะมานี่ นะฮะ รถที่บริษัทนะฮะรถที่บริษัท นะครับ บางคนยังไม่เคยเห็นได้ที่เห็นแล้วก็แล้วไปนะ รถกทรถบ้านผม5518 3-4 คัน นะครับ นะครับนี่ก็เป็นโกดังให้ลูกน้องอยู่นะครับให้ลูกน้องอยู่ ฝั่งนี้ก็บ้านผมนะครับฝั่งนี้ก็บ้านผม ฝั่งนี้ก็บ้านผม นี่ก็ออฟฟิศ บ้านผมที่ผมอยู่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้ดูน้ำมนต์ เนี่ยเล่าถึงสาริกาแล้วโอ้โหมันได้ feel บางคนไม่เคยรู้นะเนี่ย มีขาวถอย ไปไหนกันหมด เข้ามาแล้วสักครู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดไฟเลย
โอ้ยเปิดประตูค่อยๆหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเสียงดัง
อะไรนะ
ป่ากำลังไลฟ์อยู่ เปิดไฟนะเปิดไฟ พระเด้อ ไม่ได้ไม่ต้องไปเปิดตรงนี้มาเปิด
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
นี่ครับ ตุ่มน้ำมนต์ ที่ไปเอามาเกิน108 วัดนะฮะ นี่บาทน้ำมนต์นี่บาทน้ำมนต์อยู่นี่ นะตักในนี้มีพระเยอะ นะบาทน้ำมนต์ในนี้นะครับ กิ่งอะไรๆก็มีใส่เอาไว้ นะครับแล้วก็ นี่อีกหนึ่งตุ่ม นะน้ำมนต์พวกนี้เกิน108วัดนะเกิน108วัดนะครับ เกิน108นะเต่าหลวงพ่อสนิทนะฮะนี่ครับกระป๋องโอวัลติน <coughs> นี่ ผงพุทธคุณใช้สำหรับสร้างพระ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วจำนวนหลายสิบครั้งเนี่ย เดี๋ยวเปิดได้อ่าน เนี่ยสายสิญจน์พันเนี่ยสายสิญจน์ยังพันอยู่ข้างในเนี่ยนะ เนี่ยผมนำไปปลุกเสกเนี่ยโอ้โห เขียนไว้เพียบเลย เนี่ยมีอยู่ครึ่งกระป๋องนะครึ่งกระป๋อง นะมันไม่ได้มีเยอะมันก็เลยสร้างได้ไม่เยอะ เนี่ยตอนนั้นผงเนี่ยผงสาลิกาเนี่ย นะ เป็นไงล่ะเพื่อนเพียบป่ะ ทุกอย่างที่พูดมีหลักฐาน มีหลักฐานไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้ สาธุหลวงพ่อคุ้มครอง นะครับอ่ะกลับมาละ เรื่องทุกอย่างถ้าพูดเรื่องจริงนะไม่ต้องอายใครนะครับนะไอ้ประเภทพูดแล้วแม่งซ่อนเร้นเนี่ยพวกนี้สมควรอาย นะครับสมควรอาย โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยว นั่งดูโทรทัศน์ดีกว่า เปิดไปโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับก็ นะฮะเดี๋ยวจะเปิดอะไรเดี๋ยวบอกให้นะ ถ้าท่านสนใจก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีโอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดี